เอาซอแหลงให้ฟังแล้ว นะครับ
สอแหลงคืออะไรครับ
ซอแหลงก็เซ้งหล่องนี่ครับ
ครับแล้วเซ้งหลงมันคืออะไรนะครับ
เซ้งหล่องก็ซอแหลงนี่ครับ
งงครับไอ้คำพูดนั้นผมงงมากครับ
อ่าคุณอยากรู้ไหมไปว่าอะไรครับ
ครับ
ถามเตี่ยเลยดูครับ
ที่หนึ่งได้เพื่อน อะไรครับ
ถามเตี่ยเลยดูถ้าอยากรู้ว่าโซแหลงแปลว่าอะไร
โอ้เล่นกลางอยู่แล้ว โอ้ พี่ผมโคตร
คุณอาจจะได้ยินเสียงแป้นพิมพ์ผมกดก็เป็นไปได้
โอ้ไม่ต้อง
ได้ได้ยินอยู่
ไม่ต้องแบบไม่ได้ยินหรอกผมได้ยินตั้งนาน เยอะซะด้วย
มันต้องใส่อารมณ์ในการเล่นเทลครับไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ ขอโทษนะครับผมไปก๊อปลิขสิทธิ์พี่เอกมาครับอันที่มันอยู่ไม่ได้นะไหมครับ
นะครับมันอยู่ไม่ได้ครับ
คุณ
มันอยู่ไม่ได้นะครับ
คุณเดล คุณเล่นเทลอยู่ไหม
คุณคุณอาจจะได้
เล่นอยู่ทำใบอนุญาตอยู่
คุณอาจจะได้ยินเสียงดนตรีผมนะครับผมพอดีผมใช้แป้นพิมพ์ในทำการเสียงดนตรี
จังไรแมนจังไรแมน
เป็นไงครับใช้แทนกลองเลยนะเนี่ย
ใครทำอะไร ใครทำอะไรวะ
แล้วมึงจะเอาอ่ะ อยากเจอแมว
เออก็จะเอา
หรือมึงอยากโดนแมวกูเทศอีก
ก็จะเอา
อยากโดนแมวกูเทศใช่ไหม
ไม่ได้เปิด
อยากโดนใช่ไหมแมวกูเทศ
โอ้ไม่เอาไม่เอาอ่ามาเล่นเทล
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อในขณะนี้ คุณเลกรุณาเติมเงินด้วยเมี้ยว
เฮ้ยใครทำวะเหมือนวะ
อ่ะก็เหมือน
จริงดิเจ๊ทำไงเหมือนตลอดแหละ
คุณเดนเล่นเสร็จยัง
เหมือนตรงไหนวะ
ยัง
ตรงตรงเสียงครับ
เออจะเชิญคุณเดนมาเล่นด้วย
นะครับ
ต้องจุดจุดธูปธูปหนึ่งดอกแล้วอัญเชิญนะครับ
ส่วน ส่วนคุณเลนี้เขาเล่นเทลไม่ได้ถึงเดือนนะครับ แม่งก็เลิกเล่นแม่งเป็นอะไรครับ ไม่รู้เรื่องเหี้ยแม่งอะไรเลยครับ
แล้วผมก็เล่นใหม่ครับขั้นเทพไหม
แล้วมึง อ่าเล่นไม่เล่นแค่เล่นธรรมดาครับ เล่นแม่งเล่นเถื่อนเลยครับ
ตบมือนะตบมือ
เล่น
ใครกดไลค์ใครกดไลค์ชวนตบมือ
เล่นอะไรแกเนี้ย
นะครับคลิปเราก็อยู่กับคลิปโซแรง
หอม
ไปแล้ว
พะ เราอยู่คลิปโซแรงนะครับ
ทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง
ผมกลับมาอีกครั้งแล้วตบมือดิครับตบมือดิตบมือดิ
เฮ้ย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 หลบก่อนหลบก่อน
โอ้ไม่ตบมือเลยครับ นะครับ
หลบดิ
ไรแมน จังไรแมน
จังไรแม่
คนคนสกายในนี้เราไม่
ที่กูกมันกันโต
ผมจะบอกเลยครับผมไม่รู้จักสักคนเลยครับ
จังไรแม่ จังไรแม่
อะไรอะไรไม่รู้จักให้ไหม
จังไรแม่ก็กูมันกันโต
ไม่รู้จักสักคนเลยครับเพราะเราเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 โอ้โหไปแล้ว เอ้ยโอ้โห
ในนี้ไม่มีใครในนี้จะไม่มีใครอ่านอัดคลิปกับผมสักคนเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห โอ้โห โคตรสั่งเลย
เงียบเงียบดิ ถ้าไม่เงียบไข่เล็ก
เออ เออ
เล่ถ้าไม่เงียบไข่มึงเล็ก
โอ้ยไก่
เจ๊มีอะไรจะพูดไหม
เฮ้ยอย่างน้อยก็ที่สี่
ไม่มี
ไม่มี เดนมีอะไรจะพูดไหม
มี
อะไร
แชมป์วาว
อืมแชมเบ้านี้เป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ
สี่
จะเลิกไหมไข่มึงเล็กนะมึงไม่ต้องให้กูอนุญาตกูให้อนุญาตพูดก่อนกูถึงจะให้มึงพูดได้ พูดมามึงมีอะไรจะพูดบอกเลย อืมมันเงียบไปละ
ฮะ
มึงมีอะไรจะพูด นะครับ หน้าตาคนเลก็หน้าตาคนเลก็เป็นอย่างนี้นะครับ
เอ้ย เกมซ่าชอบตัว
นะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาคนเลก็หน้าตาแบบนี้ทรงผมแบบนี้ใส่หูฟังแบบนี้แม่งโคตรกวนตีนหน้าเหยียบมากเลยครับ
ส่วนส่วนนั่นดาวผมหล่อมากครับ
อ่ะ
อ่าหน้าตาหล่อมากเห็นไหมครับ ทรงผม
มันเป็นสภาพที่แบบว่ามันน่าเล่น
ขาคอขาคอ
นะครับ คุณเห็นไหมครับ เนี่ย
มาก
กางเกงสีดำทรงผมสีขาวใส่ตุ้มหูสีแดงครับ
อยากได้ร้อยไว้
อืม ส่วนเจนี้เขามีหลายร่างมากเลยครับ นี่ร่างนี้ร่างสีขาวร่างสีดำอะไรประมาณนี้ครับ
บางสีขาวบางสีดำ
โอเค นี่ครับ นี่ถ้าไข่ไม่เท่ากันมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูให้ดีๆครับ ที่เจเขาเขียนมานะ อ้าวเจ๊จะเขียนอีกทำไมล่ะเจ๊ โอ้ทางนี้ใหญ่กว่าเว้ย โอ้โห เจ๊ไหว
ไม่ทราบว่าเคยเห็นไข่พันกันไหมครับ
ไม่เคยครับ คุณทำได้ไหมนะครับ เฮ้ยสัตว์ เฮ้ยเทพอ่ะ โอ้เยเทพ ทำได้ไงวะ โหได้ไงโอ้ได้ไงโอ้สอนผมหน่อยดิได้ไงอ่ะ ได้ไง
เฮ้ย
มันเป็นการบิดเบี้ยวของมิติ
แล้ว นะครับ คุณเดนนี้เขาติดข้อหาไอ้ข้อหาอาญานะครับ
เล่ น
อาญาอาญาอะไรรู้ไหมครับใช้แรงงานเด็กครับ
เล่นสักอย่าง
อาญารักษ์
เล่น
นะครับ
ยัง
นี่ครับ คุณเห็นไหมครับด่านเออด่านคุณอาจจะเห็นหน้าด่านเออ
เล่น
Tales Runner นะที่ว่ามีมี mission ไง mission level หนึ่งเลเวลสองอะไรประมาณนี้ครับเขาให้ใช้ใช้ผมครับแรงงานเด็กครับไปผ่านให้ครับ แม่งโคตรเร็วเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ยังไงวะ
เร็วครับเขาจะให้ผมผ่าน mission level ห้าให้นะครับ แม่งจะเร็วอีกแล้ว มันจะบังคับกูครับมันจะเอาปืนยิงกูช่วยด้วยแจ้งตำรวจกด สิบเอ็ดสิบสองนะครับ แจ้งตำรวจครับอย่าลืมจ่ายเงินด้วยนะครับพวกผมจะรอกินครับ ใช่ไหมเจ๊
ไม่ใช่
เจ๊วันนี้เรารอแดกพิซซ่าได้เลยครับท่านผู้ชมจะสั่งให้ครับ ฮัลโหลเจ๊อยู่ไหมเจ๊
อยู่
ไม่อยู่
อยู่ไหม
อยู่
ไม่อยู่
เจ๊รอกินพิซซ่าได้เลยนะ ท่านผู้ชมจะจ่ายให้
ไม่
ไม่กินใช่ไหมได้ คุณไม่กินใช่ไหมครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ ผมจะแชร์หน้าจออะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ คุณรอดูภาพนี้ครับ นะนะ
ไม่รอ ไม่ดู
นี่ครับ คุณดูนี่ครับนี่ครับ
ไม่ดูไม่ดู
โชว์คนคุณคุณจีนี่เขาทำได้ยังไง
จังไรจริง
นี่ครับจังไรจริงๆครับ คุณจีเขาทำได้ไงก็ไม่รู้นะครับ คุณดูครับ ตรงนี้ครับ ตรงโคยครับ น้ำพุแตกพูดครับ หน้าตาดูครับ หน้าตาเขาแอบเบลมากเลยครับส่วนท่าทางเขาอ๋อสุดยอดมากเลยครับนี่ครับ ผมก็มีอะไรไม่มีอะไรก็จะโชว์แค่นี้แหละครับ อ่า รายการเราก็จบแค่นี้นะบายบีบายบีบายบีลาท่านผู้ชมหน่อยเด้
ๆลองทางฟรี
เจ๊เจ๊ลาท่านผู้ชมหน่อยเด้เจ๊
มังกรทองดีกว่าเยอะเลย
นะ
มังกรทอง
ลาท่านผู้ชมหน่อย
ถ้าผมขอบอกว่าท่านท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอให้ผู้ชมท่านผู้ชมตายเร็วๆครับ แล้วไม่ต้องอยู่ใน channel นี้ครับ
บายบี
นะครับ
ครับ ถ้าไม่ไม่กดไลค์นะครับ
ก็ขอให้ ไข่
เท่ากัน
ไข่ไม่เท่าไม่เท่ากันหรือไข่เบี้ยว
กันนะครับ นะครับ แค่นี้นะครับ บายบี